เจ็ดสามแก้วครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับผม
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่ใต้ครับผม
อยู่ที่ค่าย
จิตอาสาบางแก้วครับ
อ๋อก็อยู่ที่ใต้เลยเนาะ
ครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็มีทำเอกครับผมตัวเดียว
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันว่ากันเถอะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ตอนนี้อายุ16ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ178ได้
น้ำหนักปล่อย
อ๋อได้168ได้
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
53
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
แล้ววันนี้เราเจอกับ วัชรพล
ครับผม
เคยเจอไหม
ไม่ครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็ศึกษาครับผม
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เตะขาต่อยหมัดครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็ตามเรื่อยๆครับผมตามสไตล์แล้ว
ก็คือเล่นตามสไตล์เราเลยเนาะ
ครับผม
เราไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยเมื่อต้นเดือนปะ ต่อยไปยัง
ต้นเดือนครับ
เมื่อต้นเดือนนี้ใช่ไหมวันนั้นเราต่อยไว้กับใคร
อนันตชัยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะนายชัยมาก็เวทนี้เลยนะ106
ครับผม
ใช่ป่ะแล้ววันนี้เรามาเจอวัชรพลต่อ
ครับ
ร่างกายวันนั้นกับวันนี้อันไหนสมบูรณ์กว่ากัน
อันนี้สมบูรณ์กว่า
เพราะอันนั้นไฟต์แรกเนาะอันนี้ไฟต์สองแล้ว
ครับผม ครับ
ร่างกายเต็มร้อยยังตอนนี้
เต็มร้อยครับผม
คือแน่นอนเลย
ครับผม
ไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บ
ครับ
เอาเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
60-70ได้ครับ
70ไฟต์ได้เนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับผม พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝากชาวพัทลุงช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับโตจากสามครับทำเต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชาย